มาที่ข่าวแรกของเราบอกว่าเป็นเรื่องที่มันบางทีก็ไม่คิดหรอกเราฟังข่าวแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยังไปหลงเชื่อทำไมถึงยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกมันก็เกิดขึ้นบ่อยแล้วนะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกรณีที่ทางตำรวจสืบสวนคลองหลวงเนี่ยบุกไปช่วยนักศึกษาเภสัชปีหกของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนะหลอกขังให้ขังตัวเองไว้แล้วก็มีการส่งภาพไปขู่เรียกค่าไถ่คุณพ่อคุณแม่
อืม ครับ
เกือบเกือบห้าแสนน่ะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเล่ห์กลที่ตำรวจเองเนี่ยเขาอยากจะออกมาเตือนกันนะคะคุณตั้ม
ใช่ถูกต้องครับผมก็คดีนี้เนี่ยคือสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งจากผู้ปกครองว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
หายตัวไปจากหอพักย่านคลองหลวงปทุมธานีจากนั้นเนี่ยก็ได้รับภาพของลูกสาวในสภาพคือถูกมัดมือ
หมายถึงมีการส่งภาพมาให้คุณพ่อคุณแม่ดู
ใช่ถูกต้องบอกว่าถูกมัดมือปากเนี่ยมีรอยคล้ายเลือด
อืม
พร้อมกับข้อความเรียกค่าไถ่บอกเป็นเงินจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ
แลกกับความปลอดภัยของลูก
ค่ะ
เมื่อได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่จึงเร่งสอบสวนใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงจนสามารถสืบทราบตำแหน่งของผู้เสียหายพร้อมนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือก็ไปพบพบกับนักศึกษาหญิงรายนี้
ค่ะ
คือปรากฏว่าคือไม่ได้ถูกลักพาตัวจริง
ค่ะ
แต่ตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center
ค่ะ
ที่เขาใช้เล่ห์กลใหม่
เออ
หลอกให้ขังตัวเองไว้ในห้องพักแล้วก็จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเขาใช้วิธีนี้แบบคุณหนูนาคือใช้ การโน้มน้าว
ค่ะ
และข่มขู่ให้นักศึกษาเนี่ยทำทีว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
โดยใช้น้ำกาแฟป้ายที่ปากให้ดูเหมือนว่าเลือดไหล
อืม อืม
พร้อมให้ถ่ายภาพในลักษณะถูกมัดมือส่งกลับไปข่มขู่ครอบครัวให้หลงเชื่อว่าเออลูกสาวเนี่ยถูกจับไปจริงนะ
อืม
นะฮะเออ จนกระทั่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ทราบแหละก็เข้าไปช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ สามทุ่มของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้นี่เอง
ใช่โดยวิธีการของแก๊ง call center ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะที่เขาบอกว่า
ค่ะ
น่ากังวลมาก
ค่ะ
และเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งในหมู่นักศึกษามหาวิทยาลัย
ค่ะ
โดยจะใช้การหลอกล่อเหยื่อให้แสดงบทบาทสมจริงแล้วส่งภาพให้หลอกครอบครัวทำให้ผู้ปกครองเนี่ยตกใจแล้วก็
ค่ะ อืม
ยอมโอนเงินทันทีโดยไม่ทันได้ตรวจสอบ
อืม
ทางนี้เนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าเอออยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าโดยเฉพาะเยาวชนแล้วก็นักศึกษาอย่าหลงเชื่อคำพูดจากบุคคลแปลกหน้าไม่ว่าจะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหากได้รับการติดต่อที่มีลักษณะข่มขู่ควรรีบแจ้งตำรวจทันที
ค่ะ
และไม่ควรทำตามคำสั่งของมิจฉาชีพอย่างเด็ดขาด
ค่ะ
และหากประชาชนสงสัยว่าจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยสามารถโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือหนึ่งเก้าหนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ ถ้าจำกันได้นะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฝ่ายสืบสวนของบกนสี่แล้วก็สนหัวหมากเนี่ยเคยไปช่วยเหลือเหยื่อไว้รายหนึ่ง
อืม ครับ
คือวิธีการคนก็อาจจะงงไงว่าแบบบางทีอาจจะเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะในทางสืบสวนอะไรต่างๆเพราะว่าก็ด้วยครอบครัวด้วยอะไรด้วยแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เตือนไว้ก่อนแต่ว่า
อืม ใช่ ครับ
อย่างตอนนั้นเนี่ยของผู้เหยื่อรายที่เกิดขึ้นปีที่แล้วของสน.หัวหมากเนี่ยคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันโทรมาหลอกก่อน
อืม
ว่าน้องเนี่ยกระทำความผิด
ครับ
นะน้องกระทำความผิดแล้วก็ให้สร้างสถานการณ์ว่าถูกทำร้ายแล้วก็เรียกค่าไถ่
อืม
จากพ่อแม่ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยเนี่ยแหละพอเหมือนกับว่าพอพอเราหลงไปอยู่ในในกลกลอุบายของทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเราติดกับดักเขาเขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามอะไรแบบนี้ค่ะว่าเอ้ยน้องมีคดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ตอนเนี้ยพี่กำลังจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วอย่างอย่างของสน.หัวหมากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือพอเจ้าหน้าที่ไปซักถามใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าอ่ะเขาถูกกลุ่มบุคคลคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงว่าเขาไปเปิดบัญชีให้กับมิจฉาชีพก็คือกลายเป็นว่าเขาเนี่ยจะเป็นบัญชีม้านะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นกลุ่มบุคคลก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็จะดำเนินคดีกับเขาถ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจขอให้เชื่อฟังมีทรัพย์สินอะไรไหมยังไงหรือบางทีก็เหมือนแบบให้เขาเปิดกล้องวิดีโออะไรอย่างเงี้ยคุณ
อืม ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
มันก็จะได้ภาพและมันก็จะแล้วก็เหมือนหลอกนู่นนี่นั่นว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนตัวอะไรแบบเนี้ย
อา ครับ
แล้วกลุ่มคนร้ายพวกเนี้ยมันจะไม่ยอมวางสายพอมันได้ข้อมูลปุ๊บมันก็จะเหมือนสั่งการ
เฮ้ย
ควบคุมทางมือถือตลอดเลย
น้องต้องทำอย่างงี้นะ
เออแล้วก็จะ
ถ้าไม่ทำอย่างงี้ข่มขู่ไป
และสั่งให้เหยื่อทำนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่ไหมก็คือบางทีเราเป็นคนข้างนอกที่เราติดตามข่าวเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอะคะทำไมต้องไปเชื่อเขาอะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็เนี่ยข่าวมันก็ออกคลึกโครมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นที่ที่น้องเขาโดนมันอาจจะมีวิธีการหรือมีอะไรที่แบบทำให้เขาหลงเชื่ออะไรเงี้ยสุดท้ายเรื่องมารู้ก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยรู้สึกแปลกๆหรือเอะใจแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจ
ครับ จริง อืม ครับ ครับ
ก็ดิฉันว่ามันมาแนวรูปแบบเดียวกัน
อืม
มันมาแนวเดียวกัน
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกโอ้โหก็โตแล้วนะเป็นนักศึกษาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออทำไมถึงแบบยังมาเป็นเหยื่อแก๊งคอทุกคนเป็นได้หมดอะ
จริง
ถ้าเกิดโดนกับตัวเองใช่ไหมไม่โดนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอา ถูก ใช่ อย่างที่ ที่คุณหนูนาบอกแหละ บางทีอะโอเคแหละว่า มันก็มีเรื่องของการแจ้งเตือน การฝากเตือนว่ามันมีเคสแบบนี้เนี่ย
อืม
แต่บางทีอาจจะ เราบางทีเราอาจจะคลาดเคลื่อนเรื่องของข้อมูลไปก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่ากลโกงของมิจฉาชีพเนี่ยมันมารูปแบบไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณหนูนาบอก มันจะมีแบบ เขาเรียกอะไร วิธีการโน้มน้าว
อืม
พูดข่มขู่ในลักษณะต่างๆ อาจทำให้เหยื่อหลงเชื่อ และสุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อจริงๆไปก็มีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เอามาเตือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะอันนี้เกิดขึ้นที่ปทุมธานีนั่นเองนะคะ
อืม ถูกต้องครับ